เคลไปปั่นหน่อย สักหนึ่ง สักสอง สาม เห็นไหมคะไอ้ เนี่ย เก็บเมื่อกี้แดดร้อนค่ะ แต่ก็มาถึงแล้วก็อยากจะทำอันไหนก็อยากตัดกิ่งด้วยอันไหนที่แห้งที่ไม่สวย เนี่ยเราต้องใช้เชือกผูก เชือก ถ้าไม่เชือกผูกเนี่ย ล้มลงค่ะ ต้นอื่นเขาไม่ได้แสงเลยแหละ เห็นไหมสาม สามเชือกเลย โยงระยางไปหมดเลยคือเราต้อง กัน กันเขาไม่ให้ อันนี้ก็ เห็นไหมมาผูกถึง ประมาณสองเมตรสองเมตรครึ่งได้ป่ะตรงนี้จะไม่สวยแล้วค่ะ ไหนเราพอตัดได้เราก็ตัด ออกเผื่อกว่าจะเข้าฤดูใบไม้ผลิ เขาก็ออกลูกให้เรากินได้หลายรุ่นแล้วค่ะ เห็นไหม มีสีแดง เมื่อกี้เก็บไปแล้วก็ยังหลงเหลืออยู่ไหมคะนี่ยังไม่ก็ มันจับดูแล้วมันยังไม่นุ่มเท่าไหร่แต่ก็ที่จริงเอาได้แล้วแหละ นี่เห็น ไหมถ้าโดนแดดเขาก็จะสุกหวาน แต่ลูกจะเล็กหน่อยค่ะเป็น แต่ไม่เป็นไรเขาก็ เอาไปทำแยมค่ะ เดี๋ยวจะหาสูตรทำแยม ให้ข้างบนน่ะ ยังไม่สุกดี ค่อยเก็บไปเรื่อยๆเก็บแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ เวลาเราทำแยมเราก็ เอาออกมา รอบๆ อันนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่นี่ ก็จะหมดแล้วแต่เขาน่าจะออกมาอีกครั้งค่ะราสเบอร์รี่ เห็นไหม เก็บ เก็บไว้เห็นไหมคะ เก็บที่คิดว่า จะไปแช่ช่องฟิตไว้ค่ะช่องแข็งไว้ รวมกันเยอะๆแล้วแล้วก็มาทำแยมครั้งเดียวเลย ด้านนี้จะไม่โดนแดดค่ะช่วงนี้ช่วงบ่ายแต่ช่วงเช้าเขาก็จะมีอยู่ เห็นลูกนี้ลูกใหญ่ เห็นไหมคะลูกใหญ่มากเลย อืม แต่ตรงนี้มันก็น่าเห็นไหมมันก็ต้องดูดีๆค่ะตอนนี้ต้องใส่แว่นตาดูแล้วอันไหนไม่สวยเราก็ตัดทิ้งค่ะบางทีมันแย่งอาหารเขาแล้วก็ ทำให้ ลูกไม่สวยไม่โตกิ่ง ไม่แข็งแรง เนี่ย แล้วก็ตัดไปเลย ตัดแล้วก็ไปใส่เขาเรียกอะไรนะปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมัก ช่วยเขาหน่อย อันไหนที่เนี่ยต่ำๆแบบนี้บางทีเราก็ อยู่ดินเกินไปเราก็ไม่กิน อืม บางที ค่อยเก็บทีหลังตัดลงแล้ว บางทีอันมันก็เป็นราเป็นอะไร เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีลูกแล้วเนี่ยตัดไป ไม่สวยตัด บางทีก็อาจจะปล่อยๆด้วยให้นกให้ให้นกค่ะนกเข้ามากิน แห้งๆแบบนี้ก็ตัดตัดเผื่อว่า เขาจะได้ อันอื่นจะไม่ต้องแย่งอาหารลูกก็จะใหญ่ ดกมากเลยค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกัน ก็บำรุงเหมือนเดิม บำรุงทุกๆปี บำรุงคล้ายๆกันทุกๆปีนะคะ ปีสวยปีไม่สวย แต่ส่วนมาก แบล็คเบอร์รี่จะสวยค่ะ จะได้กินทุกปีนั่นแหละ กินจนเบื่อ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นี่ เมื่อกี้เก็บกินไปละ แดงๆ นี่ก็เหลือ ลูกยังไม่สุก เขาจะออกดอกแล้วเขานี่เห็นไหม เขาก็จะออกมาอีกรุ่นค่ะ รุ่นที่สอง รุ่นที่สองให้โดนแดดหน่อย ให้โดนแดดหน่อยจะได้หวานหวาน จับเขาเลื้อยหน่อย เนี่ย พวกนี้ <coughs> อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ เนี่ย รุ่นที่สองเดี๋ยวเขาก็ออกดอก ออกดอกอีกครั้ง เราก็ได้กินอีกครั้งค่ะ เนี่ยน่าจะออกดอกอีกครั้ง ขนาดอันนี้เขายังออกให้เลย อืม แบล็คเบอร์รี่ ด้านขวา ราสเบอร์รี่ด้านซ้าย ตอนนี้ก็ผสมปนเปกันค่ะ แต่เขาก็ แยกกันได้อยู่